สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับผม อยู่กับผมเสี่ยแบงค์สายจกซูมิโตโม่ร้อยสามสิบนะครับผม วันนี้ก็เป็นวันที่เก้านะครับผม อ้าววันที่เก้าก็เริ่มกับทีมงาน เสี่ยแบงค์สายจกเลยแล้วกันกาอยู่กับ อะไรเนี่ยเสี่ยตั้มดัมซิ่งแล้วก็ เจ้าคูบูต้าแล้วก็อ่า ทีมงานบ้านไซนะครับผมมาแล้ว กำลังมาเลยฝุ่นตลบกบกุ้มมาเลยนะพี่น้องนะ โอ้ยงานนี้ฝุ่นเยอะมากเลย ยับแน่นอนครับงานนี้ บอกได้คำเดียวว่า ฝุ่นเยอะมากนะพี่น้องนะ นี่มาแล้วครับ ไอ้หนุ่ม สีแดง อ้าวมาแล้ว กำลังมาอันนี้ก็เป็น ซีรีส์ห้าพันนะพี่น้องนะไป เสียงเริ่มคำรามก็ออกตัวได้ครับพี่น้อง ไป เอ้ย นืดๆหน่อย เอาสุดจัดแต่ไม่ได้ใจความนะพี่น้องนะ แต่ว่าทุกพี่จะไปโบกยังไงล่ะฝุ่นตลบกบกุ้มเลย โอ้ยฝุ่น กำ อือหือ เอา ถอยหลังแล้วนะพี่น้องนะ ก็เริ่มเท โอ้สุดๆอ้าว โอ้ย เดี๋ยวโดนเหยียบ เอา เขามองเห็นเท่าแก่ไหมเนี่ย โอ้ ไง ไงยิ่งกว่าไงอีกนะพี่น้องนะ อ่า เริ่มได้ ไทยแลนด์เลยไปยาว โอ้ นั่นก็กำลังดัน ทีมงานเมืองย่า มาดูเขาใส่กัน กี่ตัก หรือว่ากี่บุ้งกี อ่านี่ เป็นไงครับ ไอ้ยะ เจ้าซูมิโตโม่ร้อยสามสิบ ขีดหกโอ้ฝุ่น เดี๋ยวเย็นนี้ต้องให้ อ่ะ อาจารย์แยบเอากองไปเป่าหน่อย ไม่ไหวแล้วฝุ่นเยอะมาก อ่า เริ่มทำงาน เริ่มมีสีสันลีลา <laughs> วันนั้นก็อาจารย์เปากำลังดันเลยพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ร้อยกว่านะพี่น้องนะ เดี๋ยวไปดูว่าจะให้หกล้อขึ้นกันทางไหน อ๋อ ชวบชาบชวบชาบเลย เออ อ่ะเดี๋ยวไปดูอีกมุมหนึ่งกันดีกว่าผมไม่ไม่ตัดนะพี่น้องนะ เดี๋ยวให้ดูกันยาวๆไปเลย อ่ะ ไม่รู้จะตัดไปทำไมเวลาเดินจะได้มองเห็นกันจัดจะจัดจ้าน ท่านใดที่สนใจติดต่อก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับผมที่ ทีมงานเสี่ยแบงค์นะครับผม อันนี้ก็เพิ่มราคาตักขึ้นมานะครับผม เดี๋ยว ตัดสักหน่อยนึงอ่ะมาดูมุมรถไถกันบ้างพี่น้อง โอ้อาจารย์เปานี่ฝีมือนะ ในการดัน โอ้ แรมแรม อันนี้ก็จัดว่าใช้ได้พี่น้อง นี่ พระเจ้าซูมิโตโม เนาะ เจ้าซูมิโตโมร้อยสามสิบ อืม อ่าต้องอย่างนี้นะพี่น้องนะอ่าถอยไปเลยถอยไปเลย ถอยไปเลย เออเยี่ยมต้องอย่างนี้แหละ อ่าเทแล้วพี่น้องเอ้ย ไปแล้วแต่จะทำเอาละทีนี้ อ่าโอ้โห ฝุ่นตะลุมเลยพี่น้อง อ๋อรถไถจะตามผมไหมเนี่ยเดี๋ยว เราจะหลีกรถไถก่อนโอ้ย ยุงใหญ่เลยงานเนี่ย เอา ดูรถไถกันบ้าง ไอ้หนุ่ม อันนี้ไม่ใช่ไอ้หนุ่มตุรกีนะพี่น้องนะไอ้หนุ่มดันดีนะพี่น้องนะ เออ ไป ดูมุมนี้กันบ้าง อ๋อใส่ไปแล้ว ฝุ่นตลบกบกุ้มเลย อ๋อ ตากอีกประมาณ สองร้อยเที่ยวนะพี่น้องนะ อ๋อ โอ้โห ช้อน ให้เห็นมีแต่ฝุ่นเลย <laughs> อันนี้นี่ตากเที่ยวละ เจ็ดสิบบาท ดันด้วยยี่สิบบาท วิ่งด้วยห้าสิบบาทเบ็ดเสร็จ หนึ่งร้อยสี่สิบบาทพี่น้อง พร้อมเก็บงานให้ อ่ะใครสนใจก็ ติดต่อเข้ามาครับ เอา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 ตื่นตื่นตื่น เอาสนใจก็ ยกมือเรียก กวักมือกันได้ ก็พูดได้คำเดียวว่าดินมาแล้วจ้าดินมาแล้วจ้านี่ <laughs> ว่ากันไปตามเรื่องตามราว บรรยายให้ น้ำไหลไฟดับกระจุยกระจายไปเลย อ้าวพอ อ้าวยังไม่พออีกจะจมมาดิ อ๋อไม่จมนะพี่น้องนะ อ๋อ แล้ว โอ้โห สุดจัด โอ้โห นิ่มครับเจ้าคูบูต้านี่ ไม่ต้องกลัวครับอาจารย์เปาดันเองฝีมืออยู่แล้วไม่ต้องถามถึง อ่ะ เดี๋ยวทางนี้กันบ้าง นี่ก็ถอยเข้ามาเทแล้วนะ เอาถอยมาถอยมา โอ้อย่าว่าแต่ถอยเดี๋ยวต้องไปถอยแอคคอร์ดออกไปจากกลางทุ่งนาอีกหนักกว่าเก่าอีก <laughs> กำ อ๋อ ว้าว เดี๋ยวผมหลบรถไถให้ดีๆก่อนรถไถจะซูนผมหรือเปล่า อันนี้ทางนี่ขยายไหลเพิ่มนะครับเอาให้กว้างอีกกว่าเก่าเลย ก็คือเอาให้ได้หกเมตรนะ ไม่รู้ว่าจะทำอะไร เอาไป เทเข้าไป ปึ๊บ นี่เอาเดี๋ยวลบก่อน เอารถไถก็มาโอ้โห ตื่นเต้นตื่นเต้น ตกใจนะพี่น้องนะหรือเรียกว่าตกใจ แล้วก็หวาดระแวง หรือเปล่าไม่แน่ใจอันนี้เดาเอา <laughs> โอ้เป็นทางเลี่ยมแพทเลย เลี่ยมโมปันที่ สี่พันไร่ <laughs> เอาถูกเนาะ ดูกันไปเรื่อยๆ เออ สวยงามครับ อ่าเรื่องฝุ่นนี่ไม่ต้องพูดถึงนะล่ำลือไปเลย ฝุ่นฝุ่นตะลุมไปเลยนะพี่น้องนะ อ๋อ ยังล่ะ ก็มองไม่เห็นนะ เพราะว่าฝุ่นเยอะ อ๋อ ไปต่อไปเรื่อยๆ อือหือ อ๋อ โอ้โห สมญานาม อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ bye bye กับทีมงาน เสี่ยแบงค์สายจกนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับเสี่ยแบงค์ด้วยนะครับ